จันทร์เจ้าเอ๋ย จะไม่ขอข้าวแกงหวานใด
ทำเอาแฟนๆแทบหยุดหายใจเลยก็ว่าได้ฮะสำหรับคุณทิมพิธาได้มาร้องเพลงจันเจ้าเอ๋ยเนี่ยโอ้โหทำแฟนคลับเนี่ยละลายไปอีกลำดับว่าที่นายกรัฐมนตรีที่ต้องบอกว่าได้ไปออกรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอกับคุณสรยุทธ์เนี่ยงานนี้ฮะแถมจัดหนัก service แฟนๆเล่นกีตาร์ร้องเพลงแบบยาวๆต้องบอกว่าเสียงดีเนี่ยไม่แพ้นักร้องเรียกว่าจุใจแฟนๆกันไปเลยฮะสำหรับคุณทิมพิธาที่ต้องบอกว่าในอดีตนั้นเนี่ยเคยมีผลงานในวงการบันเทิงทั้งผลงานเพลงและยังเป็นนายแบบก่อนมุ่งมั่นทำตามฝันกับการเมืองฮะโดยจ่อเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบณเวลานี้จากคลิปดังกล่าวจากโมเมนต์การเล่นเพลงดังกล่าวงานนี้ฮะต้องบอกว่าชาวเน็ตจับจิ้นอีกครั้งหนึ่งระหว่างคุณทิมพิธาและคุณต่ายชุติมาฮะหลังจากที่มีการเล่นเพลงจันเจ้าเอ๋ยเพลงที่น้องพี่พิมพ์เนี่ยชอบทำเอาแฟนๆเนี่ยเชียร์พ่อทิมแม่ต่ายฟินกันเลยโดยไปย้อนโพสต์ของต่ายชุติมาฮะที่เคยโพสต์คลิปเพลงจันเจ้าเอ๋ยที่ทิมเนี่ยเคยร้องไว้ท่ามกลางคอมเมนต์ฟินขอเชียร์จิ้นกันต่อไปโดยคอมเมนต์เนี่ยก็มีการระบุว่าเพลงที่ร้องให้แม่ส่งต่อมาที่ลูกเราเคยโพสต์คลิปนี้ที่แม่ต่ายลงใน ไอ จี ของแม่ไว้เมื่อห้าวันที่แล้วแล้วพ่อก็เอามาร้องในวันนี้โอ้ยฉันฟินจะขิดงานนี้ฮะต้องบอกว่า service แฟนเต็มๆทำเอาเสียงเนี่ยไพเราะแล้วแถมยังจิ้นโยงจิ้นเนี่ยไปถึงคุณต่ายชุติมาอีกเรียกว่างานนี้ฮะแฟนคลับแทบหยุดหายใจไม่จิ้นต่อยังไงให้ไหวเรียกว่าเป็นข่าวน่ารักน่ารักออกจากการเมืองเครียดๆมาดูโมเมนต์น่ารักของคุณต่ายคุณทิมหรือว่าคุณพิธาเนี่ยเล่นกีตาร์ก็เป็นโมเมนต์น่ารักที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในวันนี้ครับผม